มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใยคงบ่มีภัยฮักอายสำนี้กับลูกอายแล้ว หูโตอยู่น้องบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดกับบ่สิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา กันอายว่าโสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่การฟังคนศาสนาบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสมผู้ใจเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจ้า บทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
โอ้คือสิมวนแต่เราผู้เดียวเนาะ
เอ๊จักหน่อยนี่
โอ้มีหอดไฟอยู่ตัวนั้น
อ่ะ เมื่อนี้ที่แรกว่าสิบ่พากันออกมาดอก
ว้า
ลูกสาวควงเอื้อนเลยออกมา
อ่า
พี่หมอนอิงยืมบังกล้องนะลูกเพราะว่า
อย่างนั้น
เจ็ดเจ็ดแปดวันที่ผ่านมาพ่อพาไปไถนาอยู่
โอ้ย
ว้า
แป้งเพราะเขานา
เจ้าเจ้ายังว่าใครได้พี่
แม่ยัง
เจ้านั่น ยังในเจ้ากับขาวอยู่ แต่ว่าข่อยในมือละเก็ดสอบแปดสอบไปเนี่ย
เออ
เป็นขี่ขางว่า
เออธรรมดาบอกให้ผู้เศรษฐีไปหนาเนาะ
โอ้สาธุ
เอาบอกเขามาได้พี่น้องเด้อนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มตรง
นะครับ เออ
เราเริ่มทำการแสดง
เราเริ่มทำการแสดงภาพพี่น้องมวลซืนขอบคุณร้านตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์
โอ้
เวลาจำได้พ่อ
ร้านไหน
มองนี่ลาลามาเล่นคอนเสิร์ตอัน
ฮะ
เฒ่าแก่หน่อย
เคยมานี่ที
โอ้
แมน
เคยมาแล้ว
มวนบ่พี่น้อง
มองนี่ละพ่อ
มอง
มองนี้เลย
คนหลายบ่ลูก
หลายค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกฝากบอกพี่น้องรับเบื้องไล่สดอยู่ในตอนนี้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ตอนนี้อุ๋งอิง
ออกเลย
มามาเปล่ามาเดินมาโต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 เป็นเป็นโตแท้แท้
อ่าอ่า
มารอบนั้นเพิ่นเบิ่งบ่จูใจเพราะว่าหนูร้องแค่สามสี่เพลง
เออ นั่นมารอบนี้ร้องเป็นสิบเพลงเลย
แมน
เออเฉพาะช่วงนี้อุ๋งอิงก็สิใส่อีกสี่หาเพลงได้เนี่ยแต่เบอร์นั้นลูกสาวใคร
จังน้อยเนี่ย
สิร้องสุฟังแม่เดี๋ยวนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ล่ะ เดี๋ยวนี้สิร้องสุฟังแต่เบิ่งรถ
อ่า
เพราะว่าเราเก็บกดเราไม่ได้ร้องหลายมือแล้ว
อ่า หลายมือแล้วตอนนี้โค้งสุดท้ายปลายฤดูกาล
แมน
ครับพี่น้อง
งานนี้เป็นงานส่งท้ายเมืองอุดรได้นี่
งานส่งไทยเมืองอุดร
แมน
ครับพี่น้องเขาเอ่อ
และเวทีตอนนี้เป็นเป็นถือว่าพี่น้องถ่ายรูปถ่ายภาพไว้พี่น้องทางอุดรเมื่อเห็นอยู่เล่นปีหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาอีกแล้ว
ครับผม อ่า เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีก
โอ้โห
มักย่องคือยังย่องมันหลดย่องพระโจเดี๋ยววันเดอก
ที่
เรามักย่องคือยังนี่ เอ้ยและอีกหนึ่งวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ด
ใกล้สิฮอดสิถึงนี่
เห็นหยังเห็นหยัง
สิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดทำอะไร
ตับตับไปฟังข่าววันที่สิบสามอีกทีนึง
สิบสามนั่นสิบสามก็มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เอา เอาวันเกิดลูกสาวดิ
เอาที่
สิมีหยังสิมีหยังคนมันจัดใหญ่มันว่า
จัดใหญ่อีก
บ่เคยจัดใส่จักเกีย
วันปิดฤดูกาลเครื่องเสียงชุดใหม่
ฮะ
เฮ้ยอีกแล้ว
ไม่อีกตายแล้วเสียนนเจ้าเสียนนเจ้าตายแท้แน่นอน
ปาดปีนี้ปีนี้ก็ว่าสุดยอดแล้วเนี่ย
ฮะ ยังเสียวไม่อีกอยุติ
เสียวไหมอีก
ผู้ใดผู้ใดย่องเจ้าเสียนน ไม่ผู้ใดย่อง <laughs> พี่มอดพี่มอดยืนยันว่าเครื่องเสียงชุดใหม่มา
อ่า
เออแต่ชุดนี้ต้องขอบคุณเลยปีนี้ขอบคุณทีมงานอาจารย์ช้าง
ใช่
เออขอบคุณนะไม่เจอเพราะว่าปีนี้เสียนนท์ได้ย่องขอบคุณพี่มอดเบื้องแย่งแต่มาตลอดฤดูกาลเฮ็ดก็เกิด
คุณเมเจอร์ ครับ แม่ สุดยอดมากก็คือ
ปีนี้ตู้ลำโพงเฮ็ดก็เกิดนะแต่
พ่อ เฮ็ดบ่เกิดแต่ว่า
มาเกิดมาเกิดอยู่เวที
เพื่อนนี่เกิดของแท้เฮ็ดนี่
อันนี้
มาเกิดอยู่เวที
มันเกิดอยู่ทั้งเวที
เออปีนี้เฮ็ดก็เกิดแสดงว่าตู้เพิ่นดีอีหลี
เหตุพอเกิด ดูแลมากดีมาก
ครับเพราะว่าปกติแล้วสองร้อยกว่างานยังมายืนใกล้พอแล้วพอทั้งแหละ
โอ้ยพอท่านอาบน้ำเข้ามาโลดสุดยอดมากวันนี้ก็คือพี่มอสเราดูแลงานสุดยอดมากเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงโค้งสุดท้าย
อ่ะ เออ ใช่
ครับสุดยอดมาก
เออวันนี้เราจมอยู่บนตัวค้ำเห็ดพนันยอกว่าเห็ดสิบอกเห็ดบอกมันสิออกมือนี้ล่ะ
ครับ
เห็ดนั่นแต่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยทำกันกับร้านมันแหละนี่
เออเห็นเห็นเห็นอะไรอยู่เสาในอยู่ป้า
สำร้านมันนี่นี่
ใจวิ่งใจว่อนแต่ว่า
เป็นยังไง
คอยหลงมือคอยว่าสิมาแต่หมู่บ้านนี่เด้
เออเห็นพญาหลอดโพดอยู่ฝนตกเมื่อวานนี่
พ่อหลอด
จะได้สิเล่นได้
ครับ ครับ
ข่อยมีสามคนเด้แม่นออกเสียงกันข่อยสิออกสนะเจ้าได้มื้อนี้
พ่อมาจังใด
อะไรก็ลูก
ข่อยมีสาม
มื้อนี้พ่อมาน้ำรถบาทบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
บ่มีส่วนตัวตัว เมียป่าเมียป่า
เอาบ่
โสดเด้
สวัสดี
นะ อันนั้นคนรู้ใจเมียป่า เดี๋ยวบอกเงี้ย เออ ให้ขึ้นห้างคนหนึ่งให้ขึ้นนั่นอ้อยออกมาได้นี่
ปล่อยออกมา
อ้อยออกมา
ไปไปไปหลาไปพนะ
นี่เหรอพ่อเราอ้อยมาบอกว่ายุอุดรก็มีอีกดอกสะดอก
ตายตาย
เออเอาอีกเวลาอีกสิบห้านาทีให้เวลาอีกหลายอีกสามเพลง
เอาแน่
นะหลายโพดอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเป็นของแถมพี่น้องกำลังเบิ่งไลฟ์สด
เอาอีกเพลงหนึ่ง เออเอ็นพี่
มันหลาย
พอเขามาพี่น้อง
น้อง
โพดพ่อ
หลังจากจบเพลงนี้เราสิปล่อยงูเลยไปได้หนึ่งฮะ
สิบอยงู พี่น้อง
เอาพี่ เธอต้องบอกกันเธอมาลองเธอต้องบอกฮะ
มา มาเที่ยว มาเที่ยวก่อนอุ้งอิงลองเมื่อกี้เพลง
แมน
ครับใช้เวลาน้อยมาก
ใช่
เวลาจำกัดก็เนื่องจากว่างานมันมีต่องานจำหน่ายที่ไหนเลย
อันไหน
เสื้อขายอ้อ
ลาก็มีเสือคือกันเด้
นั่นเว้ย
อยู่ทั้งหน้าเวที
ไหนเสียอีหลาเสียไหนลูก
เสืออีหลากับมาคือกัน
ของลากับเสือปีฤดูกาลค่ะ
นั่นอุ้งอิงก็มีเสื้อปิดฤดูกาล
มีลายพิเศษดิ
แมนงามพ่อ
อยู่ใส่คือว่าคือว่าใส่ไว้เบิ่งแน่
อยู่ในเพจค่ะ
โอ้อยู่ในเพจวันนี้ถือมาไหม
อยู่ในเพจอ๋อ วันนี้มาไหม
บ่ได้ถือมาค่ะแต่ว่างามอีหลี
อ่า
งามอีหลี
งามอีหลีพ่อ
แม่นเอายอมรับเอา
เราบ่ได้คิดตัว
งามคือเจ้าของเพิ่นล่ะ
เออ งามคือเจ้าของ
เพิ่งดูข่อยใส่สุดออกมาเฮ้ยยังไงเพราะว่าสิบอกมาแล้วนี่
เออ งามคือเก่าละ
ยืนบังเยอะยืนบังกล้องไอ้บอยอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่างามคือเก่าละอ่าอ่ะ
ผู้ใดผู้ใดยางเธอเลยเธอเลยมาผู้นั้น
ครับ สี่
แม่งกวนเอาหวยมาตะดังใดบ่ได้นี่
อมวยอมวย
แม่เสียสาว
ฮะแม่เสีย
เสียไม่เสีย
เอาเข้ามาได้พี่น้องเด้อนะครับเข้ามานะครับให้
อ่า เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วได้
ใช่
ครับวันนี้เรามีเสื้อขายออกมาจำหน่ายครับสำหรับเสื้ออุ๋งอิงติดต่อทางเพจครับเพจ เอ หมอนอิง
เพื่อเราติ เอามูเจ้าบอกข่อยข่อยข่อยว่าจะค้ำสิบอก
ตอนนี้คือแผ่นเสียงคายอ้อใน TikTok มีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
โอดเพลง เพลงที่มีอันอันมีปีนะมันจี
แม่นค่ะ
โอ้
อันปีอีอ๋ออีอ๋อนั่นน่ะ
เอียงอีอ๋ออีอ๋อ
อย่างอีอ๋อ
โอ้กับปีผู้ไทยแหมมีแค้นพร้อมมีบักกีตาร์ใหญ่บัก
อ๋อ
อ๋ออันนี้พ่อ
ตึ๊ดถึงพร้อม
อัน
เออบักตึ๊ดถึงพร้อม
อันนี้พ่อนอนมากีตาร์ไงเห็นบ่ค่ะ
เออเออ
เออ กีตาร์ใหญ่พายสิตึ๊ดถึงตึ๊ดถึงนั่นน่ะ
มันเป็นดนตรีดนตรีระดับโลกเลย
ปล่อยมือนี่ปล่อยมือนี่ เออปล่อยใน TikTok
วันใน TikTok แล้วสามารถติดตามรับชมได้
อันเนี้ย ส่วนส่วนบนเวทีวันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูด้วย
มีตัวอย่างให้ดู
นะครับโอ้หนังฟอร์มใหญ่หนังฟอร์มใหญ่
ครับ หนังฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์อ่ะเป็นว่า
วันนั้น
สิบเจ็ด กรกฎาคมเจอกันกับทุกโรงภาพยนตร์พร้อมฉาย
ใช่
แต่ สิบเจ็ด นี้นะคะ สิบเจ็ด มิถุนาเพลง เอ็ม วี เพลงคายอ้อปล่อยแล้วนะคะทางช่อง
นั่นไง ของน้องอุ๋งอิง
พ่อน่ะ
สาวน้อยลำเพลินเรคคอร์ด
คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่
ฟัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีจิตเมตตาสูง
เอามันสิบังกล่องเพิ่น
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
โอ้ยมามาจากวันเดียวกันปะเนี่ย
บางเทื่อ สิ่งที่เราแนมบ่เห็นน่ะก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้เป็นญ้อนคายอ้อ
แพง
กูเสือมันคนละแนวแล้ว
นี่
ระทึกใจขนาดนี้ใครจะพลาดได้
เอามีมีเพลงมาบ่พี่พี่ผมมีเพลงมาบ่อุ้งอิงถามว่ามีเพลงไหมว่าสั่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบิ้ง TikTok สักก่อนให้พี่น้องเบิ้งยี่นี่มือแรกเนาะอุ๊บอุ๊บไป
แม่นวันแรกเลยพี่น้องได้ดูวันแรกเลย
เออ TikTok TikTok แต่บนเวทีจะขึ้นทันไหมเดี๋ยวให้พี่พบดูก่อน
ครับ อ่า พี่ผมดูอ่าโอเคเอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับวันนี้จับจองมองหาที่นั่งเอาที่เหมาะแก่สายตาของท่านครับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดินทางมาถึงแล้วครับทุกการแสดงทุกศิลปินครับพร้อมที่จะหยิบยื่นความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆครับวันนี้ขอบคุณครับเจ้าภาพใหญ่ครับผมขอบคุณที่
เป้าเข้ามา เออ เหลือเวลาอีกแค่สิบนาที
สิบนาที
เออ
ดูคอนเสิร์ตให้สนุกดูจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย
เป้าเข้ามา นัดกับพี่น้องสักอย่างละประเทศนี้เอาสัก
นัดว่า
สองผลงานเพลง
ส่งผลงานเพลงสิบนาที
เออ ใช่
เออ
น่าจะได้พอดีเอาพี่มอสมาสองผลงานเพลง
โอเคครับสองงานเพลง
จบสองผลงานเพลงนี้แล้วพี่น้องฟังเข้ามาเด้อนะครับตอนนี้อุ๋งอิงก็ยังอยู่พี่น้องอยู่หน้าเวทีอยู่นะครับ
แมน ยังอยู่หน้าเวทีกับเอฟ
เออ
ซี แฟนคลับ
ผู้ใดอยากจับไม่จับมือ
อ่า
วันสุดท้ายท้ายสุดของฤดูกาลนะครับ ที่จังหวัดอุดร
ที่จังหวัดอุดร
วันนี้
ครับ
วันพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อไปที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
นะครับ แล้วก็ไปบอกไปบอกเอากลับไปต่อเล่นตัวผู้ไป
ไปต่อเลยเหรอ ว่า ว่าต่อตี
คนละยางเออ ต่อต่อเมื่อไหร่เพิ่งต่อย เอออ่ะแล้วก็จากนั้นก็จะไปบอกข่าวพี่น้องทางกรุงเทพแต่ว่าฟ้าฝนก็สิบ่นั่นมื้อนี้บ่ตกมื้อนี้บ่ตก
แม่ มือนี้บ่ตกอุ้งยิงมาบ่ตก
นะครับ อ่าองค์หญิงว่าบ่ตกเพราะฉะนั้นอ่ะพี่มอสมาปล่อยมาสองผลงานเพลงพี่มอสจบสองผลงานเพลงผลงานการแสดงเริ่มทันทีครับ
แมนแล้ว